สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรีวิวสินค้าของร้านออโต้บายค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะของ MU-X นะคะ ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไปนะคะ มาดูกันรอบคันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้ายค่ะ เริ่มต้นกันที่ครอบกระจังหน้านะคะ สีดำเงาแบบสปอร์ตนะคะ ต่อมานะคะเป็นกันสาดขอบประตูสีดำนะคะ พร้อมกับตัวครอบและเบ้ารองมือสี Kevlar ดำค่ะสำหรับงานติดตั้ง ชุดตกแต่งรอบคันนะคะของ MU-X นะคะ เป็นงานตรงรุ่นทุกตัวค่ะ ต่อมานะคะเป็น กันรอยขอบประตูนะคะ สี two-tone ดำค่ะ ชุดปูพื้น 6D แบบเต็มคันนะคะ ตั้งแต่แถว 1 แถว 2 แถว 3 ท้ายนะคะ พร้อมชุดเสริมใยค่ะ ชุดเสริมใยจะมีให้ 4 ชิ้นนะคะ มีหมุดยึดให้เรียบร้อยค่ะทำให้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ สามารถดึงออกไปเคาะล้างได้ตามปกติค่ะ อันนี้จะเป็นกันรอยขอบประตูที่ประตูหลังนะคะ พร้อมกับตัวชุดเสริมใยที่ตัดเย็บเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แบบเข้าเซตกันนะคะ ลาย Kevlar ดำค่ะ คันนี้ MU-X ดำเงานะคะ เน้นแต่งตัด Kevlar ดำเงาค่ะ ต่อมาจะเป็นด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์บนนะคะ คาดเอวกลาง พร้อมกับคาดเอวแบบมีไฟนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกุล้อบังโคลนนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องตัดต่อหรือดัดแปลงตัวรถนะคะ ในการติดตั้งไม่ต้องเจาะตัวถังด้วยค่ะ ใช้รูน็อตเดิมทั้งหมดนะคะ สำหรับล้อหน้านะคะ ก็จะทำให้โคลนเข้าห้องเครื่องได้น้อยลงนะคะ ล้างรถก็ยิงน้ำเข้าไปน้ำไหลออกหมดค่ะ ล้อหลังจะบังคัสซีมิดนะคะทำให้ล้างรถง่ายค่ะ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังติดตั้งง่ายดายนะคะ เป็นงานตรงรุ่นค่ะ ไม่ต้องเจาะตัวถังนะคะ ต่อมามาดูใกล้ๆตรงท้ายนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์แบบ Kevlar ดำเงานะคะ โดยติดตั้งเสริมเข้าไปกับสปอยเลอร์เดิมได้เลยค่ะ งานวัสดุ ABS นะคะ เนื้อหนาค่ะ งานเข้ารูปตรงรุ่นค่ะ ติดตั้งโดยใช้กาว 3M 2 หน้านะคะ แบบ ใช้กับรถยนต์นะคะ งานติดตั้งกาวของทางร้านนะคะ ก็จะมีลง primer ของตัวรองพื้นตัวกาวให้นะคะทำให้ตัวกาวติดแน่นทนนานค่ะ ต่อมาจะเป็นชายบันไดกันรอยขอบที่ประตูท้ายนะคะสำหรับ กันรอยตัวถังเวลายกของขึ้นลงนะคะ พร้อมกับตัวชุด 6D นะคะ ปูพื้นเต็มคันนะคะ ก็จะมีท้ายแล้วก็หลังเบาะแถว 2 แถว 3 ให้ด้วยนะคะสำหรับตัว MU-X นี้นะคะ สามารถล้มเบาะทั้งแถว 2 แถว 3 ลงไปได้นะคะ ก็จะเป็นพื้นเรียบ ซึ่งตัวปูพื้นของเราปูเต็มนะคะ ก็จะทำให้วางของแล้วก็ ปูพื้นเรียบ เต็มด้านหลังได้เลยค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ก็มีสปอยเลอร์บนนะคะ คาดเอวกลางสีดำเงานะคะ พร้อมกับคาดเอวแบบมีไฟนะคะ เป็นคำว่า MU-X ตรงกลางเลยนะคะ จะเป็นดำเงา พร้อมกับตัวไฟที่ทำงานเป็นแบบไฟเบรกสีแดงนะคะ พร้อมกับไฟถอยสีขาวค่ะ สำหรับการติดตั้งโดยทั่วไปของทางร้านนะคะ ก็จะเข้าเป็นไฟถอยสีขาว ไฟเบรกสีแดงนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องผิดกฎหมายหรืออะไรนะคะ ก็คือเราติดตั้งตาม กฎหมายเลยค่ะ ก็คือด้านหลังนะคะ ไฟที่เป็นสีขาวจะต้องเป็นไฟถอยนะคะ แล้วก็ไฟที่เป็นสีแดงจะต้องเป็นไฟเบรกหรือไฟหรี่นะคะ ซึ่งทางร้านต่อสีแดงให้เป็นไฟเบรกเนื่องจากว่าไฟเบรกจะทำงานทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ แต่ถ้าต่อเข้าไฟหรี่เนี่ย ตัวคำว่า MU-X สีแดงเนี่ยจะติดเฉพาะกลางคืน ทางร้านจึงต่อให้เป็นไฟเบรกกับไฟถอยค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ